วันนี้เรากลับมาเจอกับเจ้าเป็ดยางนะฮะใน DLC ใหม่นะครับ จริงๆ DLC เนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้ที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยคืออันนี้นะครับ So Many Duck เป็ดหลายตัว พร้อมกับด่านใหม่ฮะ ด่านนี้ เจ้าเป็ดมาที่อวกาศ โอ้ยเจ้าเป็ดเอเลี่ยนตัวแรก เจ้าเป็ดสีเหลืองตกกระป๋องไปแล้ว มียานบินอวกาศลอยอยู่รอบๆนะฮะ ไม่ต้องตกใจไป นี่เป็นเรื่องธรรมดาที่นี่ครับ หรืออาจจะมีใคร หรือว่าสิ่งแปลกปลอมอะไรที่เราไม่รู้จักมาหาเราอยู่เรื่อยๆนะครับ เตรียมใจไว้ให้ดีนะครับ นี่คือสระใหม่ฮะ คราวนี้ขึ้นมาบนอวกาศ ยังมีของเล่นให้เล่นอีก ตรงนี้คืออะไรเนี่ยแดงๆ เหมือนมีอะไรอยู่ในน้ำโอ๊ะ เสียงเป็ดเอเลี่ยน นี่คือเสียงเจ้าเป็ดเอเลี่ยน ร้องไม่เหมือนเป็ดปกติ อ่ะ ตัวต่อไปกำลังจะมา มีของให้เล่นเพียบเลย มีเก้าอี้ให้นั่ง คลิกได้ด้วย นั่งได้ตรงนี้ ตรงอื่นล่ะ ตรงนี้คืออะไร นี่คือห้องคนขับ แล้วเมาส์กดปุ่มได้ เอาเป็ดเหลือง เป็ดเหลืองไปไหน <laughs> เป็ดเหลืองมาตรงนี้เจ้าเป็ดเหลือง นายจะลงมาในสระได้หรือเปล่า ตัวใหม่กำลังมาฮะ ตรงไหน เอาละฮะ ได้เจอกันแล้วครับ เป็ดเอเลี่ยนกับเป็ดเหลือง จากโลกมนุษย์ นายคือเป็ดเอเลี่ยน ใช่แล้ว นี่เป็ดเอเลี่ยน เอ๊ะ เป็ดสับปะรด <laughs> น่ารัก เจ้าเป็ดเอเลี่ยนมีอยู่ในตัวเกมปกติอยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้ ส่วนใน DLC ที่ซื้อมา คืออันนี้ So Many Duck อ้าว มีแค่นี้เองเหรอ So Many มันต้องเยอะกว่านี้สิ นี่คือ So Many Duck เจ้าสับปะรดเมื่อกี้นะครับ เป็ดสับปะรดทำอะไรได้บ้าง มีความสามารถพิเศษไหมนาย ฮะ นอกจากตาจะเป็นสับปะรดแล้ว นายมีความสามารถพิเศษอะไรอีก จงแสดงมาคือถ้าเกิดใครไม่เคยดูเกมนี้นะฮะ อธิบายง่ายๆเกมนี้คือเป็นเกมที่เราต้องนั่งรอเป็ดตกลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือการเล่นเกมนี้ แต่ว่าเป็ดบางตัวเนี่ยจะมีความสามารถ คืออาจจะทำอาจจะพ่นไฟได้อะไรอย่างนี้พ่นไฟพ่นน้ำบินได้ มันแล้วแต่ตัวนะฮะ บางตัวก็ทำอะไรไม่ได้ อยู่เท่ๆสวยๆแค่นั้น ขวามือบนตรงนี้ฮะ นี่คือตัวต่อไป ตัวที่3กำลังจะลงมา ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ออกมาตรงนี้เลย นี่คือเครื่องสปอน นายคือ เป็ดหาย เป็นเป็ดที่ประกาศหาเป็ดหาย อ๋อ แสดงว่าอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นองค์กรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่อาจจะมีอยู่จริงก็ได้ครับ เป็นองค์กรที่ตามหาคนหายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอ search ก่อน ไม่แน่ใจเขาอาจจะมา collab กัน หาไม่เจอครับ <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นเป็ดที่ตามหาเป็ดหาย แต่เหมือนเป็นกระป๋องอาหารมากกว่าหรือเปล่า เป็นสติ๊กเกอร์กระป๋องอาหาร เนี่ย เหมือนเป็นกระป๋องเนี่ย เป็ดหายเมื่อปีวันที่ 17 เดือน 8 ปี 2022 นะฮะ ใครพบเจอนะครับ ระบุตัวตนได้ โปรดแจ้งมาที่เบอร์นี้ หรือว่าที่อีเมลตรงนี้ เฮ้ย มีอีเมลด้วย คือในด่านเนี่ยบางที่ก็จะกดได้นะครับ ให้สามารถตอบโต้กับผู้เล่นได้ ผมอยากไปตรงนู้นน่ะ อยากดูตอนเป็ดออกมา ตัวต่อไปกำลังจะมา สระตรงนี้มันดูยากแฮะ มันสิ่งกีดขวางเยอะมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็ดทองคำ เฮ้ย mining คลิป <laughs> เป็ดบิตคอย ขุดบิตคอยเหรอตอนนี้ 1% แล้วเฮ้ยไม่แน่ถ้าเต็ม100จะเป็นยังไง เป็ดขุดบิตคอยน่าจะกลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าครบ 100% แล้ว ขึ้นมาอย่างช้าๆฮะรอตัวสีเหลืองอยู่ไหนเป็ดเอเลี่ยนอยู่ไหนหายไปไหนมา เจ้าเป็ดเหลืองฮะผมก็งงกับที่นี่ครับไม่คุ้นเลย ตอนอยู่ข้างล่างมันไม่กว้างขนาดนี้แล้วเจ้าเป็ดเอเลี่ยนเมื่อกี้ ผมตกใจมากเลยนะตอนแรกเมื่อกี้เขากลายเป็นคนด้วยแต่ว่าไม่ใช่คน เหมือนจะกลายเป็นเอเลี่ยน ไม่รู้ว่าเขาคือเป็ดหรือเปล่าผมเริ่มกลัวเขาแล้วครับไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรที่นี่ปลอดภัยแน่นอน มีเราอยู่ นายรู้จักตัวข้างหลังไหม เป็ดบิตคอย 8% นะฮะคอมร้อนๆนะครับตอนนี้ <laughs> ใช้คอมเราขุดบิตคอยหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่หรอกอันนี้น่าจะเป็นมุกเอ๊ะแล้วตัวต่อไปมาหรือยัง ตัวต่อไปมาแล้วใช่ไหมเอ้ยนี่ไงมาแล้ว นายคือซูชิ <laughs> เป็ดซูชิถึงแม้ว่าผมจะเป็นเป็ดนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยผมรณรงค์ไม่ให้กินเนื้อเป็ดนะครับหันมากินเนื้อปลาแทน เนื้อปลาซูชิอร่อยนะครับอย่ากินเลยเนื้อเป็ด แล้วมาห่อตัวเองไว้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวกินทั้งเป็ดทั้งปลาเลย มาเรื่อยๆจริงด้วยฮะ เหมือนถ้าเกิดไม่คลิกเอาไว้เขาก็ไม่ขุดโอ้แต่ช้ามากเลย 15% เปิดมาแล้วนายคือ เป็ดอะไรเป็ดเสื้อนอนลายเป็ด เป็ดเสื้อนอนลายเป็ดสุดน่ารักเป็นเจ้าเป็ดเหลืองเหมือนเป็ดเหลืองปกติ มีเสื้อนี้ขายไหม เดี๋ยวซื้อมาใส่หน่อยน่ารักมาก โอ้ โห เดี๋ยวนะ <laughs> นั่งยานเป็ดเลยเหรอเดี๋ยวนะข้างในมีอะไรบ้างดูไม่ได้แฮะ เป็นอ๋อมานั่งดูเป็ด เอเลี่ยนที่จอทีวีบนยานเป็ด แล้วข้างล่างก็มีนะเป็ดเอเลี่ยน เพื่ออะไรเนี่ย นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว สระน้ำชั้น2ฮะมาตัวต่อไป ใครเอ่ยตัวสีเขียวๆอะไรติดบนหัวอ๋อหอยทาก เป็ดหอยทาก แล้วตัวเขาเป็นลายอะไรหอยทากน่ารักอ่ะ <laughs> เป็ดเคลื่อนที่ช้าเอ้ยหอยทากเคลื่อนที่ช้าก็เลยนั่งบนเป็ดแทนเอ๊ะหรือว่าหอยทากอาจจะเดินได้ก็ได้ ไม่แน่ไม่แน่ ต้องสังเกตดีๆเอาละตามติดพฤติกรรมเป็ดตัวอื่น เจ้าเป็ดสับปะรดลอยอยู่ในนี้นะฮะ2ตัว อันนี้ก็อยู่ข้างล่างปกติ อันนี้อยู่ข้างบนจะลงมาไหมเนี่ย ไม่ลงแล้วเหรอ นั่งดูอะไร <laughs> โดนครอบงำแล้วน่ะ โดนสะกดจิตแล้วน่ะ จะ 30% แล้วครับ ตัวต่อไปกำลังจะมา อยู่ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ส่งใครลงมาอีก เจ้าเป็ดตัวสีแดง นกแก้วเหรอ นกแก้ว ตัวนกแก้วครับ ใช่ไหม น่าจะใช่ ลายสวยแฮะ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวแล้วนะครับ ไม่รวมตัวสีเหลือง ตัวสีเหลืองส่งมาเองแต่ตัวอื่นไม่เห็นขึ้นไปเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีใครขึ้นมานั่งดู มาแค่คนเดียว มันโดนดูดมาจากตรงไหนอะ อ๋อ ต้องมาตรงนี้ หล่นจากตรงนี้มา หล่นเข้าไปในนี้ จะมีใครเข้าไปอีกไหมเฝ้าดูไว้เผื่อจะมีใครหลงเข้าไปอีกนะฮะ เสียงอะไรมา ตัวอะไรมา ตรงไหน ตรงไหน ไปไหนแล้ว เนี่ยเสียงยังอยู่ หาไม่เจอ <laughs> ดูยากมาก มีดาวตรงนู้นด้วยฮะ มีดาว มีสะเก็ดดาวตก 40% แล้ว จะครึ่งทางแล้วฮะ ขุดไปเรื่อยๆ ตัวใหม่อยู่ไหน อ๋อนี่ เป็ดเนิร์ด เป็ดเนิร์ด <laughs> น่ารัก ดูปาก ดูปาก เป็นฟันใช่ไหม ฟันกระต่าย เป็ดเนิร์ด เป็ดเนิร์ด แต่งตัวมาเรียบร้อยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อน <laughs> ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนี้ยานขับเองได้ด้วย สนุกเลยสิ เพลินเลยใช่ไหม นั่งดูอยู่ดีๆฮะ ตอนนี้ยานเคลื่อนที่เอง เจ้าเอเลี่ยนก็ยังอยู่ จอดตรงไหนเนี่ย โอ้ยของเล่นเยอะมาก เฮ้ย อ๋อ มาจอดตรงนี้ ส่งมาตรงนี้ ส่งมาเล่นพินบอล เอาละเตรียมตัว ออกไงอะออกมาแล้ว มาที่พินบอล <laughs> เฮ้ย สนุกกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ ได้เล่นของเยอะ เด้งไปจนกว่าจะเจอทางลง สีน้ำเงินใช่ไหมทางลง โอ้มีเสียงด้วย อะไรอีก อ๋อ ขึ้นมานั่ง ลอยมาจากข้างล่าง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัวเพลิดเพลิน ถูกล้างสมองอีกตัวหนึ่ง เขาคือ อุ้ยน่ารัก อู้ เฮ้ย ข้างหลังคืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นที่ อ๋อกระปุกออมสิน ใช่ไหม หยอดเหรียญไม่ลง เป็นเป็ดที่เหมือน น้อง ไม่ใช่น้องแมวอ่ะ ตัวอะไรสักตัวหนึ่ง ตัวสีขาว โอ้ตาหวาน โอ้น่ารักมาก เป็นกระปุกออมสินที่หยอดเหรียญไม่ลงฮะ เต็มแล้ว เอ้ย แต่ว่ามันมีลายอะไรอยู่ เหมือนเป็นลายอะไรก็ไม่รู้ เหรียญเป็ดใช่ไหม ส่งเสียง เป็นเสียงเขย่า เขย่าเหรียญ น่ารักแฮะ แล้วตัวอื่นล่ะ เสียงแบบไหนบ้าง ตัวนี้ ปกติ ตัวนี้ ปกติ ตัวนี้ ปกติ อือฮึ อือฮึ โอ้ <laughs> เสียงนก เสียงนก ลืมไปว่าตัวเองเป็นเป็ด อันนี้ เหมือนเดิม โอเค อ่ะ ขุดต่อ ขุดต่อ เขาคือ เป็นกาน้ำร้อนเหรอ ใช่ เหมือนเป็นกาน้ำ มีปุ่มกดด้วย เป็นกาน้ำที่เปิดอยู่ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ปิดได้ ใช่ น่าจะเป็นกาน้ำ ปิดเปิดกาน้ำ เทน้ำ อยากลองกดปุ่มตรงนี้ดูอะ กดไม่ได้ โอเค อ่ะ ขุดต่อ ขุดต่อ เฮ้ย มาคู่กันเลย <laughs> มาตอนไหน <laughs> มาตอนไหนเจ้าเป็ด เจ้าเป็ดใส่ชุดนอน มานั่งเป็นเพื่อน มาแล้วตัวต่อไป เริ่มเยอะแล้วฮะ ที่มันกว้างมาก ดูแลลำบาก ตัวต่อไป เฮ้ย เสียงอะไรเมื่อกี้ อ๋อ นี่ เอเลี่ยนเหมือนกันใช่ไหม สลามไหม หรือว่าเป็นเอเลี่ยน หรือว่าอะไร คล้ายๆสลามเลยอะ ตัวโปร่งใสฮะ แต่ร้องเป็นเป็ดอยู่ คือผมต้องทิ้งไว้ที่บิตคอยน์นะครับ เพราะว่าอยากรู้ โอ้โห <laughs> เหมือนชวนกันมา โอ้ ท่านเป็ดเอเลี่ยน <laughs> โดนล้างสมองกันหมดแล้ว 3-4 ตัวตรงนี้ เฮ้ย ไฟติดแล้ว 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 อ๋อ มีการแบบเคลื่อนที่ด้วย ยานก็ขยับตามฮะ เอาละพวกเราเตรียมตัวเลย <laughs> ได้เวลาสนุกแล้ว ยานออกตัวนี่ อย่างเท่ อ่าฮะ น่าหนุกอ่ะ อยากไปบ้าง เหมือนเป็นสวนสนุกเล็กๆ สำหรับพวกเขา <laughs> ไปไกลแฮะรอบหนึ่ง นานอยู่ ตรงนี้ผมคลิกได้ไหม ยานลำนี้เนี่ย ผมว่ามีเป็ดนั่งอยู่ฮะ ใช่ไหมตรงนู้นเนี่ยไกลๆเลย เหมือนมีเป็ดอยู่ แต่คลิกไม่ได้ เอาละ ลงมาเลย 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 ตัวใหม่มา ตัวใหม่มา เป็ดเต่าทอง โอ้โห สุดเท่ ดูปีกซะก่อน บิทเทิลฮะ บิทเทิล ผมขยับจอไม่ได้ฮะ ขยับจอไม่ได้ อ๋อ ข้างในนี้คือ เหมือนมาเที่ยว เราต้องมองในมุมมองแบบนี้เลยฮะ First person <laughs> เข้าใจคิดแฮะ มาอีกแล้วอ่ะ เสียงนี้ ตรงไหน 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 ดูตรงนี้ได้ไหม UFO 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 อ๋อ นี่เองฮะ ขับผ่านไปครับ <laughs> ลอยผ่านไป โอ้ย ดูยากมาก นายคือ เป็ดอะไรเอ่ย เป็ดฝนตกอ๋อก้อนเมฆ เป็นก้อนเมฆฝนตก หน้าซีดมากเลยอ่ะเปียกฝนมานะฮะสร้างความชุ่มฉ่ำให้เพื่อนๆฮะ เป็ดฝนตกมาพร้อมก้อนเมฆ99แล้วมาจะเกิดอะไรขึ้น กับเจ้าบิตคอยตัวนี้ Get the miner to 100% แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ โอ้อุตส่าห์รอ <laughs> นึกว่าจะกลายร่างอะไรอย่างนี้น่าจะมีเปลี่ยนใช่ไหมมันเหมาะกับการเปลี่ยนมากเลยอะ กลายเป็นอย่างอื่นก็ได้จะส่งใครมาเอ่ยรอบนี้เนี่ยฮะยิ่งตัวหลังๆยิ่งนานขึ้นนะครับ รอนานมากขึ้น กว่าจะครบทุกตัวใน DLC นี้ สีน้ำเงินสีอ๋อเป็นแบบกาแล็กซี่ ใช่ไหม เป็นโปร่งใสอีกแล้วอ่ะเหมือนตัวสีเขียวเลย แบบเดียวกันเลยฮะ แสดงว่าต้องมีความพิเศษตัวนี้ทำไมเป็นสีเหลืองอ่ะนี้ในเกมเป็นสีเขียวนะเฮ้ย ตอนแรกสีเขียวใช่ไหม หรือผมจำผิดเฮ้ยเหมือนจะรวมร่างได้เหมือนจะรวมร่างได้ หรือเปล่า นี่เพื่อนเขาอยู่ข้างหลัง เพื่อนอยู่ข้างหลังนี่อาจจะต้องแบบมาเจอกันฮะ เหมือนเป็ดตัวที่แบบเป็นคู่กันอะ ดีชนกันชนกัน รวมร่างไหมโอ้ เฮ้ย จังหวะดีมากโชคดีมากฮะโอ้ถ้าไม่ติดตามดูนี่คือไม่เจอนะ ไม่ติดตามดูนี่งงเลยไม่มีขึ้นมาใหม่ครับเป็นตัวเดิมน่าจะมีอีกใช่ไหม1 2หรือว่ามีแค่นี้ ผมว่า2ตัวนี้ก็อาจจะใช่นะ อาจจะเป็นสีอื่นโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ